ใส่น้องนางเอ้ย เนาะ จัก พอได้ค่ากับเขาวแน่พอได้ ค่าฟืนค่าพอไปใส่ย่ำหน้าฝน ใส่แก๊สน้ำใส่ถ่านน้ำสละ จ้าขอบคุณหลายๆจ้ายังยัง ยังลูก ไปเขาไปเบิ่งการ์ตูนเด้อลูกหลาเด้อโอ้ยเพิ่นน่ะนอนไง สวัสดีและทักทายค่ะว่าซั่นขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณค่ะที่มาส่งกำลัง เออเดี๋ยวย่าไปเอามาให้ นี่เสียงจ่อมาก สวัสดีและทักทายค่ะว่าซั่น กินแล้วก็กินนมสินอนตัวบัด ชิวชิว น้องนางตั้งค่ากับผ่านเลยบ่ของน้องน้องนางตั้งค่าก็ผ่านเลยบ่ แล้วอีกนะร้านขอตัวไปจ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีและทักทายค่ะน้องนางว่า นอนซะลูกนอนซะ โอ้ยดื้อแห้งน้องนางเอ้ย พ่อบ้านบ่อยู่ ปู่บ่อยู่ปู่ไปหยอดน้ำกรด สวัสดีครับคุณพิซซ่าว่าซั่น มาให้กำลังใจค่ะจ้าโอ้ยเนาะบอกเป็นตานี่แท้เหมือนกำลังขายาวๆในโทรทัศน์นั่น เมื่อก็ยาวขาก็ยาวเปียมายายส่งนมให้เด้อปิดเสียงแป๊บเด้อน้องนาง ปิดเสียงแป๊บนึงเด้อ แสดงว่ารับแล้ว ขอบคุณทุกคนจ้าขอบคุณน้องนางขอบคุณแม่พีท เปิดพัดลมมันจะมันห่อนแห้ง น่าลูกละ
ไม่
เดี๋ยวยาไปเอามาให้ปิดเสียงแป๊บนึงเด้อทุกคนเด้อ ต้องรอก็ต้องรอไปเรื่อยๆแล้วเนาะ เดี๋ยวแต่เพิ่นเสียนี่เฮาดอก ถ้าเฮาอันนี้ผ่านเพิ่นก็ให้เฮาผ่าน เดี๋ยวก็ผ่านจ้าน้องนางมา ก็สิเป็นจังได๋ดอกน้องนางเอ้ย ก็ คุณจักรสายเป แล้วก็ คุณอรุณีป่าพี่ไม้เนาะ เขาไม่ใจจะเนาะ สองอาทิตย์ก็ยังเงียบแม่นบ่ มาส่งพลังบวกนะคะเออ อีกนาทีหนึ่งเนาะอีกหนึ่งนาทีก็พอแล้วไปกินข้าวไกลๆกันได้นอนน้องพี่เด้อ ขอบคุณทุกคนเลยจ้าขอให้น้องๆทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนจ้า สุขภาพแข็งแรงไม่ขี้หยังเนาะต้องรออย่างเดียว ต้องรออัน เพิ่น รอหัวหน้าเพิ่นรอนายใหญ่เพิ่นอนุมัติให้เฮา ลืมหอดโอ้หน้าผากเนาะ เป็นห้อยตีนกาตีนแม่พิษจ้า มาเป็นพลังบวก ค่ะให้ไม่ต่อใส่เพชรจ้าขอบคุณอะไรจะไม่พี่ พี่เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกเข้าเนาะ ก่อนที่ลงทงลงหน้าเขาก็ต้องไปเฮ็ดซะก่อนสิลงไปหน้าอีกเด้อพี่น้อง เคยมีบอคนรอตรวจสอบในนี่น้องนาง มีมีเยอะบอแล้วแล้วแล้วเนาะ เอาสามสิบสามนาทีเนาะ หรือสามสิบสองบอ แม่พิษจ้า มาเป็นพลังบวก ค่ะให้ไม่ต่อใส่เพชรจ้าขอบคุณอะไรจะไม่พี่จ้า ตั้งแล้วโอ้ยคือกันเลยคือกันกับยายตอนี่ล่ะ รับล่ะปูบ่อยู่คันมันปูอยู่ข่อยก็บ่ยากดอก <coughs> ให้ปูเอา เฮาก็ไล่สดได้ เวลาเที่ยงแปดนาที สร้อยเพชรบุญเฉลียวหรือยายต่อก็มาสวัสดีคุณศักดิ์สายเปจ้า โอ้อันคุณพิซซ่าหน้ายักษ์นี่สองอาทิตย์ก็ยังเงียบว่าที่ ไปตั้งค่าแล้วไป ตั้งค่าหรือยัง สวัสดีค่ะจ้าสวัสดีจ้า สามนาทีก็พอเนาะเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกนาทีหนึ่งเนาะ ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยจ้าขอบคุณน้องนางสำเภาแล้วก็มากเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จ้าว่าสัน ขอให้ผ่านเนาะ ขอให้ผ่านทุกคนเพื่อนๆทุกคนใครที่รอ ร้านข่อยพี่น้องสวัสดีจ้าโอ้งานสิบแปดสอง ไปเบิ่งอันไปเบิ่งอันนั้นเด้อไปเบิ่งบักกัน ลงมาทุกหลังมาขวดลงมายาไปลงมาโอ้คนหัวก็ อะไรนาทีถึงจะไม่ลดโอ้จ้าจ้า แม่นยังว่าน้องแน่นว่าให้ขึ้นสามสิบนาที เสียงบ่ได้ ถ้าเปิดเสียงบ่ได้นั่นนี่ ไลฟ์สดเหมือนเดิมจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยามเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อจ้า ตั้งแล้วโอ้ยคือกันเลยคือกันกับยายตอนนี่ล่ะ คนเก่งกินมาม่าหมดห่อหนึ่ง <laughs> เออเอาเอาซ่อนตักตั้งละนางสวัสดีค่ะคุณจากน้องนางสำเภาจันทร์อุดมเนาะ แค่ต่อกะทิ จ้าว่าสัน ขอให้ผ่านเนาะ ขอให้ผ่านทุกคนเพื่อนๆทุกคนใครที่รอชีวิตจริงยายต่อ เฮ็ดคลิปกับแสนที่สิงยาก <laughs> สวัสดีโอ้จบกี่วันแล้วจำอะไรเลย โอ้รอรอเหมือนกันบ่ นี่ โอ้ยหลานหลาน <laughs> เออยังล่ะเอออย่าเขากองกันยากับมาฉันมาเออเอา พอไปใส่ย่ำหนาฝน ใส่แก๊สน้ำใส่ทานน้ำสละ จ้าขอบคุณหลายๆจ้ายัง อาบน้ำสองรอบแล้วเด้อพี่น้องที่สองมานี่ เออกินน้ำลงลูกละ ทักทายชีวิตจริงยายต่อ เฮ็ดคลิปก็แสนที่สิงยาก <laughs> สวัสดี แสดงว่ารับแล้ว ขอบคุณทุกคนจ้าขอบคุณน้องนางขอบคุณแม่พีท นี่ โอ้ยหลานหลาน <laughs> เออยังละเอออย่าเขากองกันยากับมาฉันมาเออเอากว่า สวัสดีป้าเพน